ขอให้ทีมงานสตาร์บอย นักสู้จากจังหวัดอุบลราชธานี ก้มสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆโดยท่านสจอัตพงศ์รัตนวงศ์เป็นผู้ไวหนึ่งสองสามไป
ไป เข้าเมฆไปเลย
สามร้อยหกสิบวินาที
เข้าเมฆนะครับ เข้ากลุ่มฝน กลุ่มเมฆ
อ่าหมุนเมฆเข้าไปเลยละพี่น้องบั้งไฟแสนครับ อ่าจะเบิ่งซอยๆกันเด้อพี่น้องเบิ่งซอยๆกันครับ ที่โดยลำพังแต่กรรมการมันก็สิบ่ไหวพี่น้อง
เข้ากลุ่มเมฆนะครับ บางนี้ลงแล้วก็จะเมื่อคือกัน
มันบอกคือจังฝ่าแจ้งๆเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นฝ่ามืดก็คือพี่น้องเห็นนี่ละ
มันมันข้ามไปไหมข้ามเมฆไปพอดีไปอีกหน่อยด้วยนะ
อ่าหลายสายตาจับจ้องไปที่ท้องฟ้าเลยเด้อพี่น้อง เห็นหยังก็บอกเลย มองเจียงเจียงมันเพิ่นโทรไป
เหลี่ยมครับ
นะซอยๆกันเบิ่งครับ ผู้หนึ่งบ่เห็นผู้หนึ่งก็ต้องเห็นอยู่แล้วละ เอาโผล่มาแล้วครับขวางตัวเบาได้ครับของบั้งไฟแสน
นะ โผล่มาแล้ว
อ่าเบิ่งระดับมือสี่ครับ มาอยู่มาอยู่ ร้อยแปดสิบพันไป
โอ้นั่นดิ
เอาเบอร์มือสี่ครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ โทรศัพท์ผู้ใดเฮีย ยี่ห้อ รีโว อยู่ร้านไม่ยิ่งใจขายลูกชิ้น โทรศัพท์เด้อโทรศัพท์ เอา
กำลังมี
ยี่ห้อรีโวนะครับเด้อ โทรศัพท์ครับยี่ห้อรีโว
ดีพอลอยกลัวว่าเขาโอ้ยสูงสูงโอ้ย โอ้ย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 แม่เบา อยู่นั่งหัน
เบานะครับ
สบายสบาย โอ้ เบาครับเบาครับ
นี่ซื้อนี่แล้ว
อากาศดีเนาะ
โอ้นี่นี่นี่ กำลังจะซื้อมาหมองจะแจ้ง
กินกินสิบสิบห้านี่ละ
กำลังจะซื้อมาหมอง
บางหน่อยไว้ตัว มันเจือดไปยัง
กินมาหลายหรอก
ผม ผมมาหมองแจ้งแล้ว
ประมาณประมาณสามร้อยแปดสิบ
ร้อย
สามร้อยแล้ว
อีกหกสิบวิสบายสบาย สบายหกสิบสบายไฟออกเจ็ดสิบแปดสิบเท่านี่
กำลังที่เขามองแจ้งแจ้งนะครับ
สบายสบาย หกสิบสบายสบาย
เจอแล้วมองเขาแจ้งพอดี
เศร้าแล้วอยู่นี่
ปุ๊บ เอามองแจ้งลงมาแล้ว ยี่สิบยี่สิบ
สี่สิบสบายเจ็ดสิบ
ไป ทางด้านขวาอิตาเวน
หกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าไฟ
สามสิบผ่านไปสิบผ่าน
สามสิบผ่านไป
ไฟเจ็ดสิบกว่า
ยังไม่รู้
เบาอยู่
เบา
นะครับอยู่ในเมฆด
เขาเมฆเขาเมฆสี่สิบ
ำงาน
สิบผ่านไป
ลอดลงมาแล้ว
เจ็ดสิบหกสิบห้าเอ้าหกสิบห้าไปเจ็ดสิบนี่ไฟเจ็ดสิบไฟเจ็ดสิบยังเห็นอยู่นี่เนาะนี่ห้าสิบแล้วหกสิบ
ห้าสิบ
ไฟเจ็ดสิบกว่า
ห้าสิบ
เออยังเห็นอยู่
อ๋อ
หยุด ไปครับเวลาครับสามร้อยหกสิบวินาที
งานบอก
เอาสมันมันเห็นใหญ่ที่นะสมันเกอสมันเกอ
เจ้าเจ้าเจ้า
บางต่อไปหนุ่มรปภบวกกำนันเตียง
เจ้ากันเจ้ากันนะครับ เจ้ากันเจ้ากัน สามร้อยหกสิบ
ไป
ยี่สิบหกสิบ
บวกกำนันเตียง
ราคายี่สิบหกสิบ
สายกันช็อตตัวนั่นคือน่ะ
ราคายี่สิบหกสิบ